ซงจุงกิคัมแบ็คซีรีส์ใหม่เปิดตัว 3 ตอนแรกทำเรตติ้งทะลุ 2 ล้าน feedback มาแรงมากๆทั้งในเกาหลีใต้และทั่วเอเชียกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Reborn Rich ที่ได้พระเอกซุปตาซงจุงกิมารับบทนำของเรื่องกับบทบาทยุนฮยอนอูชายหนุ่มผู้ภักดีต่อตระกูลเศรษฐีเจ้าของซอนยางกรุ๊ปเครือข่ายธุรกิจใหญ่ระดับประเทศแต่เขาถูกหักหลังและฆาตกรรมโดยตระกูลที่เขาภักดีโดยหลังจากออนแอร์เพียงแค่ 3 ตอนแรกก็ทำเอาเรตติ้งทะลุ 2 หลักอย่างรวดเร็ว โดยในตอนที่ 3 กวาดเรตติ้งผู้ชมทั่วประเทศไป 10.826% โดยมีผู้เข้าชมสูงถึง 2.669 ล้านคน เป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่เริ่มออนแอร์ พร้อมสร้างสถิติใหม่อีกมากมายโดย Reborn Rich ครองสถิติได้ดังนี้ 1. เป็นซีรีส์เรตติ้งสูงสุดของช่อง JTBC ในปีนี้ 2. เป็นซีรีส์เรื่องแรกของช่องในรอบเกือบ 3 ปี ที่ได้เรตติ้งผู้ชมทะลุ 2 หลัก 3. ครองอันดับ 5 เรตติ้งซีรีส์สูงสุดตลอดกาลของช่อง JTBC 4. ครองอันดับ 27 ซีรีส์เรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่องเคเบิลทีวี 5. ครองอันดับ 6 ซีรีส์ช่องเคเบิลทีวีที่เกาหลีใต้ที่เรตติ้งสูงสุดในปีนี้